สวัสดีค่ะ ชื่อหมอเครือวัลย์ หมอนวดบำบัดบ้านเจ้าเสด็จเสนาอยุธยานะคะ วันนี้ก็อยากจะมากล่าวขอบคุณณจุดนี้ที่ได้มายืนนะคะ ก็ คือได้พัฒนาตัวเองจากหมอนวดเพื่อสุขภาพค่ะ จนได้มาเป็นหมอบำบัดแก้การนะคะ ให้ลูกค้าได้ ให้คนที่มีความต้องการการแก้การแต่ละอาการได้ลึกขึ้นและถึงอาการของลูกค้าแต่ละคนนะคะ โดยต้องขอขอบคุณครูโรสมากๆเลยค่ะ ที่ให้วิชากับความรู้นะคะ ที่ทำให้หมอเครือวัลย์ได้มายืนณจุดนี้แล้วก็มีลูกค้ามาทุกช่องทางต้องขอขอบคุณ Facebook TikTok YouTube ด้วยนะคะ ที่ทำให้มีลูกค้ามา ก็เพราะครูโรสค่ะที่ทำให้ได้รู้จัก TikTok ให้ได้รู้จักว่าเราต้องเปิด Facebook ยังไงเพราะครูโรสเลยค่ะ ครูโรส เมืองเยอรมนีนะคะลูเซนดอร์ฟแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ คือคุณครูให้ทุกอย่างเลยให้ใจให้ความรู้แล้วก็ คือติเป็นติทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อันไหนที่เราทำถูกก็จะบอกเราค่ะอันไหนที่เราทำก็จะปรับเปลี่ยนให้เรานะคะ คุณครูโรสมาปรับมาเปลี่ยน คนผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ จนมาจากที่ว่าเป็นหมอนวดผ่อนคลายค่ะ จนมาตอนนี้คือหมอบำบัดแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ทำให้เครือวัลย์ได้มี ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นที่รักสุขภาพและมีความรู้ค่ะ ก็จะแล้วก็ทำให้เครือวัลย์ได้เพิ่มการปรับระดับราคาให้ตัวเองมีค่าในงานของเราด้วยนะคะ ก็เป็นสี่ระดับค่ะ อันดับ ท็อปเลยก็คือจะเป็น พันห้าร้อย นะคะ พันสามร้อย หนึ่งพัน และแปดร้อยค่ะ แต่ลูกค้าก็จะมาตอบสนองมาตอบรับระดับท็อปนี่แหละค่ะ เพราะเรามีการบำบัดที่มากขึ้นนะคะ อัน ก็อยากจะมากล่าว ก็คือขนลุกค่ะ อยากจะจะอยากจะบอกว่านี่นะคะ ความภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้เจอครูบาอาจารย์ศิลป์เสมอกันค่ะแล้ว และให้ทุกอย่างค่ะ คิดถูกมากๆเลยที่ตัดสินใจโรงเรียนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูโรสด้วยค่ะ ก็ ทำเต็มที่ค่ะ ไม่เถียงไม่ถามค่ะทำตามอย่างเดียว ยังไงก็ฝากติดตามหมอเครือวัลย์นะคะ หมอนวดบำบัดบ้านเจ้าเสด็จเสนาอยุธยาค่ะ ทุกช่องทางค่ะ ตอนนี้ TikTok ลูกค้ามาเนืองแน่นเลยนะคะ แล้วก็ ก็ ดีใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ